เมื่อคุณได้ยินชื่อ Mercedes-Benz สิ่งแรกที่นึกถึงก็คงจะเป็นความหรูหรา ความประณีตและประเพณีที่ยืนยาวมามากกว่า 1 ศตวรรษ แต่กับไลน์อัพปี 2026 นี้ Mercedes ไม่ได้เพียงแค่รักษามรดกเดิมเอาไว้เท่านั้น แต่ยังผลักดันตัวเองไปสู่อนาคต ด้วยสไตล์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และตัวเลือกที่กว้างขึ้นกว่าที่เคยมีมา งั้นลองไปสัมผัสโลกของ Mercedes ในปี 2026 กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง เริ่มกันที่จุดที่หลายคนพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าพระเอกของงานคือ Mercedes-Benz CLA EV ปี 2026 รถซีดานไฟฟ้า 4 ประตูสุดโฉบเฉี่ยว ที่ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม MMA รุ่นใหม่ของค่ายทันทีที่มองเห็น คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความพิเศษดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์คูเป้ที่โค้งมนและลู่ลม เส้นสายคมชัดรายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคไฟฟ้า ปิดทึบเกือบทั้งหมดพร้อมโลโก้ดาวสามแฉกเรืองแสงตรงกลางเป็นจุดเด่น ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบให้สายตาที่ดุดันและล้ำยุคส่วนด้านท้ายใช้ไฟเส้นยาวเชื่อมต่อกันรอบคัน ทำให้ดูโดดเด่นทันสมัย โดยรวมแล้วเป็นดีไซน์ที่อนาคตสุดๆ แต่ก็ไม่ดูเวอร์เกินไป แต่เรื่องดีไซน์เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ใต้ท้องรถรุ่นนี้มีตัวเลือกขุมพลังให้เลือก เริ่มจาก CLA 250 บวกที่ใช้มอเตอร์เดี่ยวให้กำลัง 268 แรงม้า ขับสนุกประหยัดและ Mercedes เคลมว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 350 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งนั่นทำให้มันขึ้นมาเทียบชั้นกับ Tesla Model 3 และ BMW i4 ได้อย่างสบายๆ หากขยับไปที่ CLA 350 จะได้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อกำลังเพิ่มเป็น 349 แรงม้าประสิทธิภาพยังดีเยี่ยมแต่สมดุลมากขึ้นขับได้มั่นใจในทุกสภาพอากาศ และยังให้ความเร้าใจพอสำหรับคนที่ชอบความแรง และถ้าอยากได้ที่สุดของที่สุดก็มีแผนที่ AMG จะเข้ามาแต่งต่อให้แรงขึ้นอีกพร้อมการจูนช่วงล่างในสไตล์รถแข่ง อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือเทคโนโลยีการชาร์จ รุ่นนี้มาพร้อมระบบไฟ 800 โวลต์ซึ่งทำให้การชาร์จเร็วเป็นเรื่องง่าย จาก 10%ไปถึง 80%ใช้เวลาเพียงประมาณ 22 นาที ถ้าใช้สถานีชาร์จเร็วสำหรับการเดินทางไกลนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ แม้ว่าคู่แข่งบางรายอย่าง Tesla Model 3 หรือ Hyundai Ioniq 6 ก็ทำได้เร็วเช่นกันแต่ Mercedes ทำออกมาอย่างเรียบง่ายและหรูหรา แค่เสียบปลั๊กเดินไปซื้อกาแฟยืดเส้นยืดสายกลับมารถก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้ว ก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะเข้าใจว่าทำไมอินทีเรียของ Mercedes ถึงถูกยกเป็นมาตรฐานในวงการ แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของตระกูล EV แต่บรรยากาศภายในยังเต็มไปด้วยความหรูหรา แผงหน้าปัดใช้จอดิจิทัลกว้างๆทั้งฝั่งผู้ขับและจอกลางแสดงผลชัดเจนสีสันสดควบคุมง่ายซอฟต์แวร์ก็ลื่นไหลตอบสนองทันใจโดยไม่รกตาวัสดุภายในมีให้เลือกหลากหลายทั้งลายไม้แท้กับหนังสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิก หรือจะเลือกชุดแต่ง AMG ที่ใช้วัสดุหนังกลับกับคาร์บอนไฟเบอร์ก็ได้ ถึงจะเป็นรถซีดานคอมแพคแต่ห้องโดยสารโปร่งโล่งขึ้นนั่งแล้วสบายข้างหลังมีพื้นที่พอสำหรับผู้โดยสาร ถือเป็นตัวอย่างว่ารถเล็กก็หรูและนั่งสบายได้ แต่ในขณะที่ CLA EV เดินไปสู่โลกอนาคต Mercedes ก็ยังไม่ลืมแฟนๆ ที่หลงใหลเสียงเครื่องยนต์และกลิ่นน้ำมันเบนซิน นั่นคือ AMG CLA 45S Final Edition รุ่นพิเศษส่งท้ายของ CLA เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่รีดกำลังออกมาได้ถึง 416 แรงม้ากลายเป็นหนึ่งในเครื่อง 4 สูบที่แรงที่สุดในโลก อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงประมาณ 4 วินาทีเสียงเครื่องดุดันขับมันเต็มขั้นสไตล์ AMG ของแท้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกระจายแรงบิดฉลาดทำให้เกาะถนนแน่นขับสนุกโดยเฉพาะเวลาลงโค้งบนถนนที่คดเคี้ยวสำหรับคนรักความแรงนี่คือรุ่นอำลาที่สมศักดิ์ศรี ขยับขึ้นมาที่รุ่นกลางคือ Mercedes CLE ปี 2026 รถรุ่นใหม่ที่มาทดแทน C-Class และ E-Class Coupe รวมข้อดีทั้งสองมาไว้ในหนึ่งเดียว ภายนอกใช้ดีไซน์ใหม่ล่าสุดฝากระโปรงหน้ายาวหลังคาโค้งลาดลายเส้นกล้ามชัดเจนดูสปอร์ตแต่ไม่ดุดันจนเกินไปข้างในก็หรูหราสมชื่อใช้วัสดุคุณภาพสูงแผงจอดิจิทัลทันสมัยงานประกอบละเอียดค่าตัวเริ่มที่ราวๆ 60,000 ดอลลาร์ไปจนเกือบ 80,000 ดอลลาร์แข่งตรงกับ BMW Series 4 และ Audi A5 แต่ CLE ให้ความรู้สึกหรูหราและพิเศษกว่า ด้วยการเก็บรายละเอียดที่เหนือกว่าและการขับที่นุ่มนวล พูดถึง Mercedes จะไม่พูดถึง G-Class หรือ G-Wagon ก็คงไม่ได้รุ่นปี 2026 ยังคงความเป็น SUV ที่ใครเห็นก็จำได้ในทันทีกล่องเหลี่ยมดุดันและพร้อมลุยทุกที่ แม้เจ้าของส่วนใหญ่มักจะใช้ขับเล่นในเมืองมากกว่าลุยป่า แต่บอกเลยว่าความสามารถออฟโรดยังเต็มเปี่ยม ราคาเริ่มต้นราว 150,000 ดอลลาร์ และอัพได้ถึง 164,000 ดอลลาร์ ถือเป็นสัญลักษณ์ของสถานะแต่ข้างในก็ซ่อนความแกร่งอย่างแท้จริง มีทั้ง diff lock ระบบขับเคลื่อน และความสูงใต้ท้องรถที่พร้อมจะบุกตะลุย คู่แข่งอย่าง Range Rover อาจจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่มีใครสู้เสน่ห์และภาพลักษณ์ของ G-Wagon ได้ สำหรับคนที่อยากได้รถใช้งานจริงมากขึ้นแต่ยังอยากได้ความสปอร์ต Mercedes ก็มี AMG GLC 43 ปี 2026 ราคาเริ่มราว 67,000 ดอลลาร์เป็น SUV Compact ที่ให้ทั้งความแรงและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ดีไซน์คมคายห้องโดยสารเต็มไปด้วยเทคโนโลยี การขับขี่ก็ปรับสมดุลได้ดีระหว่างความสบายกับความเร้าใจ พูดถึงเทคโนโลยี Mercedes ได้ยกระดับระบบ Infotainment ให้ตอบสนองไวขึ้น ระบบช่วยขับก็ทำงานฉลาดขึ้นทั้ง Cruise Control อัตโนมัติระบบช่วยเลน หรือแม้กระทั่งจอดรถอัตโนมัติทุกอย่างออกแบบมาให้ช่วยเหลือเหมือนผู้ช่วยนักบิน มากกว่าที่จะบังคับจนเสียอารมณ์ โดยเฉพาะใน CLA EV ที่ระบบยังช่วยวางแผนการชาร์จระหว่างเดินทางไกลได้อีกด้วย เรื่องความปลอดภัยก็ยังคงเป็นหัวใจหลัก แม้ข้อมูลการทดสอบชนบางอย่างยังไม่ออก แต่ Mercedes ก็ขึ้นชื่อเรื่องการใช้โครงสร้างเหล็กและอลูมิเนียมเสริมความแข็งแรง พร้อมโซนดูดซับแรงกระแทกระบบช่วยเบรกการเลี่ยงการชน และเซ็นเซอร์รอบคันล้วนทำมาเพื่อปกป้องทั้งผู้โดยสารและผู้ใช้ถนนอื่น ๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง CLA EV ต้องเจอกับ Tesla Model 3 BMW i4 และ Hyundai Ioniq 6 จุดเด่นของ Mercedes คือความหรูหราและบรรยากาศในห้องโดยสาร ส่วนการชาร์จก็เร็วไม่แพ้ใคร CLA 45 Final Edition ก็ปะทะ Audi S3 และ BMW M235i ด้วยกำลังที่มากกว่า และภายในที่หรูหรากว่า CLE ต่อสู้กับ BMW Series 4 ส่วน G-Wagon ยังคงอยู่ในลีกของตัวเองมี Range Rover พอจะเปรียบได้และ GLC 43 ก็คือคู่แข่งตรงของ BMW X3 M40i และ Audi SQ5 ภาพรวมคือภายในปี 2026 Mercedes ไม่ได้แค่ปรับโฉมแต่กำลังปรับโฟกัสใหม่ลดรุ่นที่ไม่จำเป็นออกเช่น GLC Coupe หรือ GLE Coupe แล้วทุ่มไปที่รุ่นที่โดนใจผู้ซื้อจริง ๆ นี่คือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต เครื่องยนต์เบนซินที่ยังให้ความเร้าใจ รุ่นไฟฟ้าที่ล้ำสมัยและความหรูหราที่สอดแทรกอยู่ทุกรุ่น ไม่ว่าคุณจะมองหาคูเป้สุดหรูรถ EV ที่พร้อมอนาคตซีดานแรงๆ หรือ SUV iconic Mercedes ก็มีคำตอบให้ครบแอลมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือพาคุณไปจุดหมาย แต่มันทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าจดจำ เพราะในท้ายที่สุดการได้ขับ Mercedes ไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางแต่มันคือความรู้สึกที่รถส่งถึงคุณ ความมั่นใจ ความสง่างามพลงและการได้สัมผัสสิ่งที่ดีที่สุดจากการออกแบบรถยนต์สมัยใหม่ และในปี 2026 Mercedes ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าทำไมชื่อของมันถึงยังคงเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความเคารพที่สุดในโลกยานยนต์